โอ้มีระบบใหม่
หลังโรงน้ำปลาพิชัย
มีระบบใหม่เลยติดตัวนี้
ไม่มีสัญญาณ มาตรวจสอบเบิ่งย้อนหลังใน YouTube ได้เด้อ
บัว ทดสอบเบิ่ง
ทุกอย่างลงไปใน YouTube
โอ้
บางทีแก้เองได้บัดนี้ ลูกค้าลางคน
บัว
ไปกด AV ซื่อๆอย่างซี่
นี่แหละผมว่าอย่าผมอยากเมียผมมันกดตัวใดท่านเด้
เออ เขาวัดสัญญาณก่อนใดๆก็มาโอ้คือสายคือฟิตแท้
จังว่า เจ้าต่อมาสั่นโพดเจ้าได้ต่อให้ผม้
โอ มันมีเด็กน้อยเฮ็ดตอนนั้นมันก็เฮ็ดเกินไป
นั่นน่ะมันเฮ็ดสั่นครับโพดจังว่าผมว่าเอาแล้วคือเฮ็ดสั่น้แท้วะ
โอ มันต่อได้
เจ้าบ่ได้มาติ
บ่เด็กน้อยมา
โอ้ยแม่นน่ะว่ากัน
โอ้สายก็เกินไป
มันสั่นก็สั่นครับโพดเจ้าว่า
เดี๋ยวมาต่อให้บนระบุนนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมต่อให้ไหม
มันเฮ็ดพอดีจัดปัดเลยน่ะ
โอ้ มัน โมจะบดีจนตึงเลยเหรอ ตึงหัว
เอาลอดมาทางพี่ได้บ่ บ่ต้องไปพุ่นให้เคียงเคียงมันสิเคียงบ่
เดี๋ยว บ่อ่านบ่เป็นหยังเดี๋ยวต่อปุ๊บเขาก็มันสายมันสิเหลือแล้ว
บ่
มันสิได้แก้ไขไง
โอ้
เวลามาสิเช็คสัญญาณมันยาก
เออเออเออครับ
มันสั้น มันบ่มี
เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นโรคเวรโรคกรรมเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
โอ้เป็นระบบตัวรุ่นใหม่เขาใช้ระบบใหม่เบิดเลยตัวนี้
สัญญาณก็ได้เด้ล่ะ
ฮะ
สัญญาณมาอยู่ แต่ว่ามันไปต่อยากแล้วเดี๋ยวผมไปเอาสายมาต่อก่อน มันไปต่อยากแห้ง
เออ
เดี๋ยวต่อให้มันยาวในจักบึดหนึ่งเวลาเขาเช็คกล้องมันจะง่าย
จังว่าผมว่าเอาเราคือตัวสั่นแท้ว่าลูกน้องเจ้ามาติ ผมว่าแล้วว่า
มันสั่นโอ้
สั่นอีหลีนั่นล่ะ
มันเฮ็ดงานบ่สะดวก
เออ
มันจะสะดวกสบายนี่
ครับ
นี่ มันสั่นเกินไป
มันสั่นเกินไปติ
เวลาสั่งมาตรวจสัญญาณเนี่ย
เออมันเฮ็ดยากจังว่ามันพอดีครับอันนั้นเลยเนาะ
เฮ้ยมันยุด โอ้ยมันเกินไป
ลูกน้องเจ้าดอกติบ่แม่นเจ้าดอกติ ลูกน้องมางวดนั้นน่ะงวดที่เดินสายน่ะแหม
มันบ่ได้ดอก ต้องเผื่อเวลาเขามาเช็คสัญญาณนะเขาต้องมาตรวจ
แม่นมันบ่ต้องมาจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ปลดขึ้นปลดลง
เฮาเหลือเฮาม้วนไว้พุ่นก็ได้
แม่นไม่ได้ให้งานสะดวก
ครับ
มันสิแย่สุดใดเด้อบัดนี้ เจ้าไปเยมาเจ้าเห็นหู หูจักหูมัน
เห็นหูติ
นะ เดี๋ยวสาย
แม่นอยู่แม่นอยู่มันสั่นมันสิยากคือว่า
โอ้เขาเอิ้นว่าสาย HD หรือตัว สายเส้นเดียวเขาเอิ้นว่า HDMI ถูกต้องแล้ว บ่แม่นสามสีสามสีเขาเอิ้นสาย AV
บ่นี่ครับเอาไปแล้วเห็นบ่ เออ
มันจังซี่นี่แหมมันจะเฮ็ดงานสะดวก
เมียวกับพ่อเมียวนี่ ไปถึงก่อน
ทีวีเสียบหรือยัง
ครับทีวีเสียบแล้ว
นี่
เสียบแล้ว
รีโมทอยู่ไสของผมรีโมทชาม
รีโมทอยู่ข้างหลังเจ้านะครับ มันจะเป็นน้ำโทรทัศน์เด้อโทรทัศน์ห่างมันโทรทัศน์กับว่าท่านปีกว่าๆแม่นมาเนี่ย
แม่นบ่
ถึงลูกค้าของเราค่ะ
ครับคือเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
น่ะมันมีเสียงน่ะ
มีแต่เสียงว่ามีภาพติ
และสำคัญจริงๆนะครับบางคนรอเจ็บป่วยก่อนนะครับแล้วก็ยัง
แม่น
สีฟ้าออกอยู่
ดื้ออีก หมอบอกให้ทำอะไรก็ยังดื้ออีกนะครับผมต้องมาบ่นกลางรายการเนี่ยนะครับบอกว่าดูแลร่างกายเถอะนะครับการปรับพฤติกรรมการบริโภคพฤติกรรมการใช้ชีวิตทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ไม่ทำนะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆซื้อตัวนี้ไปวางกลางบ้านแล้วก็นึกถึงหน้าผมบอกว่าลด
สีฟ้าออกอยู่ input search สีฟ้า อันนี้หมายถึงว่า บ่โชว์โลโก้หยังเลยเด้
บ่โซโลโก้หยังเลยเนาะ
แม่น
มันบ่
อ่ะผมสิลองสาย HD เด้อ
ครับ ลองเบิ่งมันเป็นน้ำสายบ่ มันเป็นน้ำหยัง
บ่โชว์โลโก้หยังใช้สีฟ้า ผมปลดตัวนี้ออก จริงๆเวลาเขาเปิดทีวีเปิดปิดทีวีเนี่ย ปึ๊บ มันต้องโชว์โลโก้
แม่นเฮาเปิดปึ๊บเนี่ยมันนี่โชว์โลโก้
ของ มันจะโชว์โลโก้ของนี่เด้ของทีวีก่อน
ครับของทีวีแม่นมันสิแล่นเลยล่ะ อันนี้มันบ่โชว์
อาการนี้จอเสีย
ฮะ
จอครับทีวีครับผม นี่ครับผมปลดออกหมดเลยเด้
อุ้ยโทษโทษครับโทษกันนะ
ผมปลดออกหมดแล้วนี่
เออ
นี่ครับเปิดทีวีซื่อๆบ่เกี่ยวกับกล่องเลย นี่บ่เกี่ยวกับกล่องอันดับแรกคือการเช็คที่เฮา ปิด เปิดปึ๊บ
ปึ๊บ
ใช่ไหม บ่ว่าแต่ทีวีใดมันสิโชว์โลโก้ของยี่ห้อนั้นๆ
แม่น ปกติมันก็โชว์นี่มันบ่โชว์เลย
บ่โชว์เอาทีวีไปซ่อม อย่าเพิ่งเฮ็ดอีหยังกับกล่อง
เอาไว้ปกติ
เอาแม่นครับผม
แสดงว่าเป็นนำทีวี
เป็นนำทีวี นี่บ่ได้ต่อหยังแล้ว โล่งๆแล้วทีวีมันโล่งๆแล้ว
ครับ
เปิดปุ๊บ เอาโคเนติก หรือสิโชว์อันรุ่น
มันสิโชว์มันสิเป็นตัวหนังสือมันแล่นเลยล่ะ
ออปชั่นของมัน แม่นหลักการของทีวีทุกค่ายเลยมันสิโชว์ก่อน
บ่ได้เป็นนำกล่องแม่นบ่เนี่ย
ยัง ให้ทีวีมันโชว์โลโก้ปกติก่อนจังมาสรุปเรื่องกล่อง
บ่ แล้วว่าผมว่ามันบ่มีสัญญาณ ที่แรกก็เบิ่งดีแหม
สัญญาณวัดมันมาอยู่
โอ้
มันมีตัวนี้ตัววัดสัญญาณ สัญญาณมันมา
สัญญาณคือว่ามาปกติ
มาแล้วก็ได้ยินภาพ ได้ยินภาพ ยินเสียงปกติมาแล้ว ตอนนี้เฮามาเทสทีวี สรุปก็คือ เอาทีวีไปซ่อม คันแม่นอาการนี้ เฮาเช็คโดยการปลดออกให้เบิดเลย เปิดแต่ตัวมัน เปิดแต่ตัวทีวีเลย อาการมันก็สิฟ้องเฮาว่า
ว่าเป็นจังได๋
เป็นนำทีวีครับผม
ของเจ้าบ่ได้ซ่อมนำบ่
บ่ได้ซ่อม ทีวีบ่ได้ซ่อมครับผม นี่ ปิดแล้ว
แสดงเป็นนำทีวี
เปิดปุ๊บ เพราะเฮาเคยเปิดทีวีมา มันสิโชว์ของ
แม่น
อะโคเนติกก่อน
ครับ ครับ มันสิแล่นนี่ล่ะ มันสิ
แม่น หมุนอยู่ติ้วติ้วติ้ว รุ่นใหม่นี่ มักโชว์อัน
ถ้าคุณภาพ อาการแบบนี้จะว่าเป็นนั่นหยัง จอภาพมันบ่เนี่ย
แต่ให้เขาไปเช็คครับผม จอภาพบ่ โลโก้บ่โชว์
โอ้ หลายบาทอยู่เลย ประมาณเท่าไหร่จะว่า บ่ซ้ำซื้อใหม่ ซื้อใหม่บ่ดีกว่าบ่
ให้เขาเช็คก่อน
บ่
หาว่ามันถูก เฮาเบิ่ง เฮาคำนวณ คันเขาบ่แพง เฮาก็ซ่อม
คันแพงก็บ่ต้องซ่อม
แม่น ให้เขาสรุปเช็คเบิ่ง สอบ ไอ้แจ้งราคาเฮาก่อนซ่อม
แต่กล่องเครื่องบ่เป็นหยังแม่นบ่
ยังสรุปบ่ได้ แต่มันมีเสียงอยู่
แต่ว่ามีเสียง
อาจจะบ่เสีย
อาจจะบ่เสีย
แม่นครับผม
อันดับแรกคือไปเช็คทีวีมาก่อน
ทีวีเลยครับผม โอเคเนาะ ตามจบรายการ หลังโรงน้ำปลาพิชัย ปิ่นทอง สรุปทีวีเสีย